อร่อยไหมใบข้าว ฮะ อร่อยไหมคะ เฮ้ย อร่อยตรงไหน แกะก็ไม่ได้ อ้าว กัดเข้าไป ฟันจะขึ้นแล้ว ฟันเด็กจะขึ้นแล้ว ในบ้านแอร์เย็นๆไม่อยู่เนาะ ออกมาอยู่แล้วร้อนเนี่ย อืม ไม่เข้าเอ้ย ลูกมักอากาศเย็น สรุปลูกมักอากาศเย็นหรือลูกมักอากาศร้อนพี่เขา ข้าวจ๋ามองอะไรอ่ะ ข้าว เขามองอะไรอ่ะ แม่ไม่อย่างอ่ะลูก หืม อืม <laughs> ครั้งแรกในชีวิตในการนอนเปล <laughs> เป็นไง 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 สนุกไหม หืม สนุกเปล่า สนุกเปล่า สนุกเปล่าวะ เด็กจ๋า เออเด็กสนุกไหมอ่ะ นอนเปลสนุกเปล่า สนุกเปล่า สนุกเหรอ โยกเยกเอ้ย เนาะ มันไม่ร้อนเหรอในบ้านมันมีแอร์นะ ตรงนี้มันร้อนนะ เรียกพี่เฟิร์นมาเล่นด้วยไหม อ่ะกด โอนเอ็น โอนเอ็น จะหลับไหมเนี่ย จับแน่นเลยจ้ะ <laughs> อ่ะ นอนนอนนอน โอเค โอเค แม่บกวนแล้วปะนอนนอนนอน โอ้ เจ้านายจะนอนแล้วค่ะ นอนชนะเจ้านาย เจ้านายจะนอนแล้วค่ะ แล้วเจ้านายตื่นขึ้นจะมาจะหม่ำหม่ำนะ เจ้านาย บ๊ายบายนะคะ เจ้านายจะหลับแล้วค่ะ จะหลับแล้วค่ะ ไปเข้าไปแล้วนะคะ นะบ๊ายบายค่ะ นะ ทำไงบ๊ายบายทำไง ทุจ้าทำไง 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 ทำหน้างงหรือทำหน้าง่วงนอน